เอาล่ะทุกคนตอนนี้ Brookhaven ของเราก็ได้ทำการอัปเดตแล้วปกติ Brookhaven อัปเดตทุกวันศุกร์แต่พอพี่นิวตื่นเช้ามาวันอังคารเนี่ยปรากฏว่า Brookhaven ได้อัปเดตเฉยดูจากภาพหน้าปกที่เปลี่ยนไปนะก็น่าจะเป็นการอัปเดตรถเข้ามาแล้วก็น่าจะเป็นการอัปเดต prop เข้ามาด้วยเดี๋ยวเรามาอ่านกันดีกว่าว่าอัปเดตมีอะไรบ้างนี่เลยมันบอกว่าฟรีโกคาร์ทมีรถโกคาร์ทแบบฟรีเข้ามารถโกคาร์ทก็คือรถแข่งนั่นเองนะแล้วก็มีโกคาร์ทแบบพรีเมียมแล้วก็มีรถโกคาร์ทที่แบบว่าอยู่ในแพ็ครถนะอ่ะแล้วก็ต่อไปเนี่ยเราสามารถวาง prop บนรถได้แล้วอันดับแรกเรามาดูรถกันเลยดีกว่านะมันบอกว่ามีรถโกคาร์ทเข้ามาใช่ไหมแล้วก็ไปคลิกตรงรถเลยนี่เลยนี่คือรถโกคาร์ทแบบฟรีทุกคนนะแบบฟรีเป็นแบบนี้จะบอกว่ารถโกคาร์ทเนี่ยมันเป็นรถแข่งใช่ไหมแน่นอนมันก็ต้องไวก็เปลี่ยนสีได้ปกตินะก็อยู่ที่ว่าเราจะเอาสีอะไรคือมันก็แบบสามารถเปลี่ยนสีได้แบบปกติเลยสามารถตั้งความเร็วได้สูงสุดสองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะแต่เดี๋ยวเราขอวิ่งรถที่ความเร็วปกติก่อนก็แล้วกันนะอยากรู้เหมือนกันมันจะไวไหมมันก็ไม่ไวนะทุกคนคือแบบช้ามาก <laughs> เฮ้ยนี่มันรถแข่งจริงปะเนี่ยอันนี้คือความเร็วปกตินะโดยที่แบบว่าพี่นิวเนี่ยไม่ได้ตั้งความเร็วอะไรเลยนะแล้วถ้าเกิดเราเอาความเร็วที่สองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงจะเป็นยังไงมาดูกันอันนี้แบบความเร็วสูงสุดเลยนะมาดูกันว่ามันจะเร็วแค่ไหน สองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงให้มันเหมาะกับการที่มันคือรถแข่งหน่อยโว้ โว้บอกเลยว่านี่แหละนี่แหละโอ้ยเฮ้ยทุกคนมันเป็นรถที่แบบว่าขับง่ายมากทุกคนขนาดแบบความเร็วสองร้อยกิโลเมตรเออขับง่ายหรือเปล่าเออง่ายแหละอันนี้คือความเร็วสองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะจะบอกว่ามันสามารถปีนได้ง่ายมากปึ๊บไปรถเหินโอ้โหทุกคนมันเป็นรถที่ซิ่งจริงอะแล้วต่อไปมาดูรถโกคาร์ทแบบพรีเมียมแบบพรีเมียมก็จะเป็นแบบรถติดดาวนะนั่นคือคันนี้นี่เองนี่อันนี้คือรถโกคาร์ทแบบพรีเมียมนะเอาสีส้มไปเลยแบบนี้นะทุกคนนะอ่ะจะบอกว่าคันนี้สวยดีนะทุกคนนะดูดินี่คือความเร็วปกตินะทุกคนนะเฮ้ยเดี๋ยวความเร็วปกติจริงไหมเนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวขอเช็คก่อนจะบอกว่าพี่นิวไม่ได้เขียนสองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ reset เป็นความเร็วปกติแล้วอะแต่ว่าคันนี้มันไวเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะว่ารถโกคาร์ทแบบพรีเมียมเป็นแบบไหนเนี่ยทุกคนสวยนะแล้วต่อไปเรามาดูรถโกคาร์ทแบบแพ็ครถดีกว่าแบบแพ็ครถเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ที่มันมีลูกกุญแจเห็นไหมมาดูกันว่ามันจะสวยไหมฟึบอันนี้คือรถโกคาร์ทแบบแพ็ครถนั่นเองนะนี่มาดูใกล้ๆเลยจะเห็นว่าอันนี้คืออะไรอ่ะโหเดี๋ยวบอกนะว่านี่คือท่อเนี่ยมีท่อไอพ่นต่างหากด้วยเหรอสวยเลยทุกคนเนี่ยอันนี้คือรถโกคาร์ทแบบแพ็ครถนะราคาก็จะขยับขึ้นมาอีกครั้งนี้แบบว่าเปลี่ยนอ่ะเปลี่ยนเป็นสีแดงแบบนี้แล้วกันนะสวยเลยทุกคนคือแบบสวยจริงแต่พี่นิวก็คิดว่ามันก็น่าจะไวแหละมาอันนี้คือเราแบบวิ่งความเร็วปกตินะไวสุดๆเลยรถรถ <laughs> โอ้เมื่อกี้เกือบชนรถข้างหน้าโอ้ย อย่างไวอ่ะแล้วถ้าเกิดเราแบบเติมไฟเข้าไปแบบนี้เติมควันเข้าไปแบบนี้มาดูกันนี่บอกเลยว่ารถโกคาร์ทของเราเนี่ยเหมาะกับเอฟเฟกต์แบบนี้มากนี่มันยิ่งโอ้โหเดี๋ยวนะสวัสดีเพื่อนอ่ะเดี๋ยวลองเทียบกับแบบว่าโกคาร์ทธรรมดาดูนะที่เพื่อนเราขับอยู่นี่คือโกคาร์ทธรรมดานะอ่ะจะบอกว่าขนาดมันก็เท่ากันนะแต่มันต่างกันตรงที่แบบลักษณะนั่นเองทุกคนเห็นไหมเออเดี๋ยวขอเปลี่ยนธีมเมืองเป็นธีมรถแข่งดีกว่านี่ทุกคนพอเราปรับธีมเมืองเป็นธีมรถแข่งเนี่ยโอ้โหจะบอกว่าดูเหมาะมากเลยทุกคนเหมาะจริงเหมาะจังเนี่ยบอกเลยว่ารถโกคาร์ทเนี่ยเหมาะสำหรับแบบว่าวิ่งในธีมเมืองรถแข่งอ่ะเห็นไหมเนี่ยทุกคนเหมาะมากเนี่ยฟื้บอ่ะจะมีใครมาแข่งรถกับเราไหมเนาะนี่นี่เธอเธอมาแข่งรถกับเราไหมเรากำลังหาคนแข่งรถกันเราเออสงสัยว่าไม่อยากแข่งเราเห็นเธอคนนี้กำลังขับโกคาร์ทอยู่ให้เธอเธออย่าเพิ่งไปโอ้โหรถก็แรงเหลือเกินมาแข่งรถกับเราไหมมาแข่งรถกับเราไหมเดี๋ยวเรารถมาก่อนดีกว่านี่มาแข่งกับเราไหมของเพื่อนเราคันสีแดงของเราคันสีน้ำเงินนับเลย one two three อ้าว <laughs> เพื่อนเราไม่ค่อยรีบเลยอ่ะโอ้เพื่อนเพื่อนใช้ความเร็วเท่าไหร่อ่ะเพื่อนใช้ความแต่ว่าเราใช้ความเร็วปกตินะวู้ฮู้เดี๋ยวไปไหนเนี่ยโอเคมานี่แล้วมานี่แล้วเพื่อนอยู่ไหนเอาเพื่อนไปไหนแล้ว อ๋อนี่ไงเพื่อนอยู่นี่เพื่อนแซงแล้วเพื่อน <laughs> ไม่รู้แข่งกันแบบใดอ่ะโอเคเอาละต่อไปมันบอกว่าอ่ามีการที่แบบว่าสามารถวาง prop บนรถได้สมมุติว่าพี่นิวเนี่ยเอารถคันนี้ออกมานะทุกคนเนี่ยเอารถคันนี้ออกมาซึ่งเป็นรถยนต์นี่แหละแล้วคันนี้เดี๋ยวเราแบบจะลองมาแบบวาง prop บนรถคันนี้ดูคือมันบอกว่ามันสามารถวาง prop บนรถได้แล้วเราก็ต้องมาพิสูจน์กันว่ามันจริงหรือเปล่าสมมุตินะพี่นิวเนี่ยวางแมวนะวางแมวขึ้นไปบนรถแบบนี้นะ อ้าววางได้จริงทุกคนวางได้จริงไม่จกตานะแมวสีขาวอ่ะแล้วต่อไปก็วางหมาอ่ะคือมันวางได้จริงๆนะคือตอนนี้อัปเดตล่าสุดนี่คือสามารถวาง prop ไว้บนรถได้แล้วแล้วถ้าเกิดเราวางเป็นต้นไม้ล่ะเออวางเป็นต้นไม้บนเนี้ยบนหลังคาเนี่ยโอ้โหก็ได้ <laughs> โอ้โหวางต้นไม้บนหลังคาก็ได้นี่แล้วก็วางแบบสปริงเกอร์ไว้ตรงหน้ารถแบบนี้โอ้โหมันทำให้รถเราแบบว่าดูมีอะไรมากขึ้นนะเราลองขับดูนะทุกคนนะมามันก็ไปทั้งแบบนี้เลยอ่ะโอ้โหทุกคนอัปเดตใหม่ล่าสุดวาง prop บนรถได้แล้วสมมติใครเป็นสายแต่งรถใช่ไหมก็สามารถเอา prop เนี่ยแต่งรถได้มันเป็นอะไรที่จึ้งมากเลยทุกคนเนี่ยชอบอ่ะเออแบบชอบเลยสมมติว่าพี่นิวเอารถคันนี้ออกมานะเนี่ยซึ่งรถคันนี้เป็นรถที่เหมาะกับการปาร์ตี้มากแล้วถ้าเกิดเราอยากใช้ prop แบบแต่งรถคันนี้มาดูกันนะแล้วก็วางแบบพวกพุ่มไม้อะไรแบบเนี้ยตกแต่งไปบนรถแบบนี้เลยถ้าเกิดใครจะเดินขบวนโดยการใช้รถเนี่ยคือเหมาะมากเลยทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าเราสามารถวาง prop ได้บนรถกี่ชิ้นนะทำการวางไปนะแบบนี้ดูสวยเลยอ่ะมันทำให้แบบรถเราดูสวยเลยแล้วก็แบบตกแต่งลูกโป่งลูกโป่งอะไรเงี้ยอ่ะนี่ไงขีดจำกัดแล้ว แสดงว่าเราสามารถวาง prop ได้บนรถประมาณสิบชิ้นด้วยกันนะเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นคันสีขาวก็แล้วกันนะนี่มันจะได้ดู clean clean ดูแบบว่าสวยๆนี่เวลาเราขับรถเนี่ยจะเห็นถึงความประกายของ sprinkle อะที่เราแปะเป็น prop เข้าไปเห็นไหมตอนเราวิ่งรถน่ะคือแบบมันดูสวยเลยทุกคนเหมาะกับที่เป็นรถเดินขบวนมากๆอ่ะโอ้โหคือแบบแจ่มว้าวจริงๆกับการอัปเดตใหม่ในครั้งนี้มันแจ่มมากแล้วนั่งใครมานั่งบนรถแล้วนะแม่ย่านางหรือเปล่าตกใจหมดมานั่งตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยแล้วต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูเรือกันดีกว่านะว่าเรือเนี่ยสามารถแบบว่าแปะ prop เข้าไปได้ไหมซึ่งเรือเนี่ยเดี๋ยวพี่นิวขอเอาเป็นเรือโจรสลัดแบบธรรมดาก็แล้วกันนะนี่คือเรือโจรสลัดแบบธรรมดาเดี๋ยวเราแบบว่าลองแปะ prop เข้าไปบนเรือกันพี่นิวก็แบบว่าเน้นความสวยงามนะแปะเป็นดาวเรืองแสงแล้วกันนะแปะได้ไหมก็แปะได้นะทุกคนนะเพียงแต่ว่าเราต้องหามุมดีๆในการแปะเพราะว่าถ้าเกิดมุมไม่ดีเนี่ยอ่ะแปะด้านหน้า prop มันจมเข้าไปในเรือนะเฮ้ยต้องแปะยังไงไม่ไม่จมอ่ะนี่แปะตรงนี้ <laughs> สวยเลยจากเรือโจรสลัดกลายเป็นเรือมุ้งมิ้งเลยพี่นิวก็แปะดาวเรืองแสงไปตรงปืนแบบนี้นะมันทำให้แบบว่าเรือโจรสลัดเราเนี่ยดูแบบมุ้งมิ้งยิ่งขึ้นนะนี่เลยแล้วก็แปะเข้าไปอ่าสวยบนเรือโจรสลัดเรามืดมากเราก็ต้องแบบว่าลองใส่ไฟเข้าไปปะล่ะอ่าโหขนาดใส่ไฟก็ยังมืดเลยไฟไม่พอนี่แปะสปอตไลท์เข้าไปอีกโอ้โห บ่งบอกว่าเรือเราอยู่ตรงนี้นะแล้วก็เพิ่มความขลังโดยการแบบว่าใส่ฟันเข้าไปด้วยนี่เรือโจรสลัดมีฟันเดี๋ยวขยายให้ดูทุกคนประมาณนี้เรือโจรสลัดเรากลายเป็นเรือโจรสลัดมุ้งมิ้งไปแล้วจะบอกว่าเป็นอะไรที่แปลกตามากทุกคนกับการที่มีสปอตไลท์บนเรือแบบนี้แต่สังเกตไหมว่าสปอตไลท์มันไม่หมุนน่ะ <laughs> สปอตไลท์มันไม่หมุนนะสปอตไลท์คือแบบนิ่งเลยแต่มันก็ทำให้แบบว่าเรือเราดูเด่นขึ้นนะก็สรุปคือเราเนี่ยสามารถวาง prop ไว้บนรถกับบนเรือได้ประมาณสิบชิ้นด้วยกันนะแต่ว่าถ้าเกิดใครเข้ามาเล่นกับเพื่อนเนี่ยก็สามารถให้เพื่อนแบบว่าเอา prop มาช่วยวางบนรถบนเรือเราก็ได้เหมือนกับว่าเป็นการช่วยกันตกแต่งรถตกแต่งเรือเฮ้ยตกเรือก็ลองเข้ามาเล่นกันได้นะทุกคนกับการอัปเดตใหม่ใน Brookhaven ตอนนี้นะซึ่งเราเนี่ยสามารถมีรถโกคาร์ทเป็นของตัวเองได้แล้วแล้วก็รถโกคาร์ทเป็นอะไรที่แบบว่าน่ารักมากๆเลยก็ลองเข้ามาขับรถโกคาร์ทกันได้บอกเลยว่ารถโกคาร์ทน่ารักมากๆไม่ว่าจะเป็นแบบฟรีหรือแบบไม่ฟรีนะเดี๋ยวพี่นิวเทียบให้ดูนะว่ารถโกคาร์ทมันขนาดเท่ากันไหมฟึบจะบอกว่ารถโกคาร์ทสามแบบนี้ราคาต่างกันนะแต่ขนาดก็พอๆกันเลยสมมุติว่าถ้าเกิดใครแบบว่าชอบแต่งรถอะไรแบบเนี้ยพี่นิวว่าก็น่าจะเหมาะนะใครจะไปคิดไปฝันว่า Brookhaven จะอัปเดตให้สามารถแปะ prop บนรถได้แล้วก็ลองเข้ามาเล่นกันได้นะทุกคนกับการอัปเดตใหม่ใน Brookhaven จะบอกว่าเป็นอะไรที่แจ่มมากๆเลยกับการอัปเดตครั้งนี้วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะบ๊ายบายค่ะจุ๊บๆเดี๋ยวคราวนี้เนี่ยเราลองใส่เทอร์โบไปที่รถโกคาร์ดูนะอันนี้พี่นิวเอาเทอร์โบแบบที่สามนะเพิ่มความเร็วเป็นสองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงมาดูกันว่ามันจะไวขนาดไหนนี่คือเทอร์โบแล้วนะที่เราติดตั้งเข้ามาเมื่อกี้นี้อ่านี่คือเทอร์โบเดี๋ยวเราลองวิ่งกัน ใส่เทอร์โบเข้าไปด้วยนะโอ้โหทุกคน มันมันไวมากอะ่ะเดี๋ยวเหินให้ดูเดี๋ยวเหินให้ดูเหินไปเลยเหินไปเลยโอ้โห ไวมากบอกเลยว่าไวจริงโอ้ดูโอ้โห <laughs> ไวแบบสุดๆไวแบบสุดๆอือ